สวัสดีเพื่อนแฟนเมะแฟน GartoonNew ทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยอนิเมะนะครับ No Game No Life เล่มที่ 4 ตอนที่ 3 บทที่ 2 เอาละครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าและไม่เสียเวลาเลยนะครับเรามารับชมกันเลย หลังจากที่โซล่าของเรานะครับได้สั่งรวมพลนะครับเพื่อพิชิตเกมความรักณชายหาดริมทะเลนะครับพร้อมกับชุดว่ายน้ำที่โซล่าขอร้องให้สเตฟเนี่ยไปตัดมาให้ทีชุดว่ายน้ำนะครับก็ถูกตัดมาเพื่องานโดยเฉพาะเลย ผลที่ออกมานะครับคือสเตฟเนี่ยน่ากินเฮ้ยต้องบอกว่าหน้าอกใหญ่มากเลยนะครับเล่นเอาโซราเนี่ยคำนวณค่า damage ในหัวเนี่ยแทบไม่ทันเลย ตามมาติดๆนะครับก็คืออินสนะสาวน้อย werebeast ของเรานั่นเอง น้องนะครับก็ออกมาพร้อมกับชุดว่ายน้ำโรงเรียน ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยครับ คนเป็นปู่อย่างอิโนะนะครับก็ห่วงหลานไม่สุดเลยนะครับ ก็เกิดอาการชมหลานนะครับว่าน่ารักสุดไปเลยรายต่อมาก็คือจีบิลและมิโกะบอกได้คำเดียวว่าว้าวมากๆ เล่นเอาทั้งโซระและอิโนะเนี่ยน้ำตาไหลออกมาเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชิโร่น้องสาวของโซระทุกคนที่ได้เห็นนะครับ ต่างก็บอกว่าน่ารักจริงๆ แต่คนที่ออกอาการหนักที่สุดนะครับ เห็นที่จะเป็นโซระนั่นเอง ที่ได้เห็นน้องสาวในชุดว่ายน้ำเนี่ยถึงกับบรรยายความน่ารักของน้องสาวตัวเองเนี่ยด้วยคำพูดไม่ออกเลยทีเดียว นี่มันน่ารักอะไรกันขนาดนี้ น่ารักเกินไปแล้ว ตัดภาพมาทางน้องพัมนะครับหรือคือแดมพีทผู้ที่ไม่ถูกกับแสงแดดนั่นเองนะครับ แต่ต้องมาอยู่กลางแดดนะครับ อยู่ในกล่องนั่นเอง ที่จริงแล้วนะครับพัมเนี่ยเตรียมคนที่จะมารับพวกโซระและชิโร่เนี่ยในตอนที่ตะวันตกดิน แต่เจ้าพัมเนี่ยไม่รู้เลยว่าโซระเนี่ยวางแผนบางอย่างเอาไว้ พัมได้แต่โวยวายว่าทำไมมาเร็วขนาดนี้ เจ้าตัวพัมนะครับก็ถูกทิ้งอยู่ในกล่องนะครับ พร้อมกับตากแดดร้องเลย การมาหาดริมทะเลอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องมีการเล่นวอลเลย์บอลเป็นธรรมดา โซระที่จับทีมกับชิโร่ได้แข่งเกมวอลเลย์บอลกับอินสนะและก็สเตฟ เล่นเอาอินสนะเนี่ยร้องโวยวายกับวิธีการของโซระและชิโร่เลยทีเดียว มีแต่สเตฟคนเดียวนะครับที่งงกับเหตุการณ์ที่เกิดตรงหน้า ส่วนทางด้านมิโกะนะครับที่นอนพักอยู่ในร่มเนี่ยถึงกับร้องว้าวเลย ชนะเกมแนวใช้กำลังกับอินสนะได้เนี่ยถึงจะไม่ได้สู้กันตรงๆก็เถอะ มิโกะนะครับกำลังชิลๆอยู่เลย รู้สึกตัวช้าไปก้าวหนึ่งตอนที่จีบิวนะครับขโมยบาร์ของมิโกะไป มิโกะที่รู้สึกว่าตัวเองโดนหาเรื่องนะครับก็ได้คิดที่จะเอาบาร์คืนจากจีบิวทางจีบิวก็ใช่ว่าจะยอมคืนง่ายๆจึงกลายเป็นการต่อสู้ที่สนั่นทะเล จนเกิดขึ้นขนาดใหญ่ที่พัดทุกคนเนี่ยเข้าฝั่ง เรื่องวุ่นวายนะครับวุ่นวายอยู่สักพักหนึ่งนั่นเองอ้าวคัด ขอบคุณที่เหนื่อยนะ โซลานั้นได้กล่าวนะครับ แล้วก็บอก จบการแสดงนั่นเอง ทางด้านสเตฟนะครับก็ได้งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนในทีมนะครับไม่มีใครชอบทะเลเลยนั่นเอง เพราะว่านี่เป็นแผนการของโซลานั่นเองนะครับทุกคนจึงยอมทำตาม มีแค่สเตฟคนเดียวที่ยังไม่รู้เรื่อง ตัดภาพมาตอนเย็นนะครับโซลาเนี่ยรอจนเบื่อแล้ว แล้วก็ได้บอกพัมว่าพวกเราจะไปกันแล้ว โดยที่ไม่รอเรือของเผ่าเซเลนหรือใช้เวทมนต์ของพัมทุกอย่างนะครับเป็นไปตามที่โซลาคำนวณตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วนั่นเองโซระนะครับได้คำนวณหาเมืองหลวงของเผ่าเซเลนจนเจอ พร้อมสั่งให้จีบิลนะครับใช้ทลายสวรรค์เพื่อเปิดทางให้จีบิลเนี่ยมองเห็นเมืองใต้ทะเล ก็คือการแหวกทะเลนั่นเองนะครับโดยการใช้ระเบิดนั่นเอง ที่ต้องทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่า G-Bill ของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายผ่านมิติได้โดยเงื่อนไขนะครับก็คือต้องเคยเห็นที่นั่นหรือเคยไปที่นั่นมาก่อน ดังนั้นนะครับการใช้ทลายสวรรค์เพื่อเปิดทะเลออกเนี่ยจะทำให้ G-Bill เนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายทุกคนภายในทีมเนี่ยไปพร้อมกับอากาศได้ด้วย นั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะได้มีอากาศหายใจนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเวทมนต์ของเซเลนหรือพัม เอาละไปกันเลยโซระสั่ง